สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าวสาร ROV กันอีกแล้วนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่วง DREAMMEE News นะคะ ก็คลิปนี้นะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่พิเศษมากนะคะสำหรับการ spoil skin ใหม่การ collab ครั้งใหม่ของ ROV นะคะทุกคนเป็นการ collab ROV กับ Hunter x Hunter นะคะ แล้ววันนี้นะเราก็ได้ไปทำการรวบรวมข้อมูลรวมรวบรวมทุกอย่างมาให้ได้ท่านผู้ชมได้รับชม ดูคลิปอะไรกันไปแล้วนะคะ ก็คือมันว้าววิเศษมากนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นหลาย ๆ ช่องไปมา spoil ใช่ไหมแต่เราพยายามแบบหาข้อมูลให้ได้เยอะๆ แล้วก็จะได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังทีเดียวเลยนะคะ ก็จะมีรูปอะไรต่างๆ ที่เราตัดต่อไปด้วยนะคะก็จะเป็นตัวสั้นๆง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นคลิปอ่าเป็นคลิป Official เลยนะที่ทาง RV Day เนี่ยเขาได้ปล่อยออกมานะคะ เป็น Official Collab กับเรื่อง Hunter x Hunter อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ มันเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่สนุกมากลองไปหาดูกันได้นะคะ ตอนนี้เราเริ่มจะมาแบบโปรโมทอนิเมะแล้วนี่ชุดสีเขียวก็จะเป็น Gon ปล่อยพลังนะคะ นี่มาแล้วอันนี้เป็น Killua นะคะ นี่ปล่อยพลังสายฟ้าโยโย่ต่อไปเป็น Kurapika นะคะ ชื่ออ่านยากแอบลิ้นพันนิดนึงนี่เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วซึ่งเหมือนเขาจะมา Official อยู่ สี่ ตัวแล้วเหมือนจะมีตัว Hisoka อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำการวิเคราะห์ skin กันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กันที่หน้าการวิเคราะห์ตัวละครของ Hunter x Hunter นะคะ จัดทำโดย by DREAMMEE นะคะทุกคนคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยอ่ะเรามาดูกันนะคะ คือตอนแรกนะคะ มันหลุดมาตั้งแต่วันที่มันสิบกว่าวันแล้วอะแล้วเราก็ไม่กล้าเล่นประเด็นนี้ไง เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าคือมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะคะที่ Hunter กับเอ่อ Hunter x Hunter เนี่ยกับ ROV เนี่ยเขามา collab กัน เออ ตอนแรกมันมาตรงนี้ก่อนเว้ย เพจไทยลงมานะคะ เป็น Arena War การร่วมมือครั้งใหญ่ครั้งใหม่นะคะ ข่าวด่วน เออ ประมาณนี้อ่ะ เสร็จแล้วก็การยืนยันที่สองนะคะ ซึ่งจะมาประมาณ สี่ skin หรือถึง ห้า นะคะ จะมี Gon Killua Kurapika นะคะ แล้วก็ Hisoka แล้วก็สี่ skin เนี้ยคือ สี่ ตัวนี้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ทั้ง สี่เนี่ยจะเป็นของฮีโร่ตัวอะไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะ แล้วก็ skin นะคะจะเข้าไทยวันที่ หนึ่งนะคะหนึ่งสิงหาโอเคค่ะหนึ่งสิงหานะคะเป็นนี่นะคะ Gon Killua Kurapika Hisoka นะคะมีประมาณนี้ก็ rov เพจไทยก็ลงให้ทายนะคะอ่าถัดมานะคะตอนแรกอ่ะก็เป็นรูปนี้นะตอนแรกเราคิดว่าจะมาแค่สี่ตัวนี้นะจริงๆอ่ะเราอ่ะเป็น main Hisoka มากตรงนี้นะคะอ่ะเป็นตัวเนี่ย ตัวผู้ชายผมสีส้มๆเนี่ยนะคะจริงๆนะใช่แล้วจะมีการ collab ประมาณนี้นะคะเป็น เริ่มบททดสอบคือเราไม่รู้ว่าเลโอริโอเนี่ยมาไหมคือตัวที่ใส่สูทนะคะซึ่งอาจจะมาแค่สี่ตัวนี้นะคะแต่หนึ่งหนึ่งในสี่ตัวนี้ยังไงต้องมีตัวที่แจกฟรีแน่นอนเราคิดว่าตัวที่แจกฟรีอาจจะเป็น Gon นะอืมถ้าแจกฟรีจริงๆนะแต่ถ้ามาแบบห้าตัวนะคะตัวที่แจกฟรีคิดว่าจะเป็นตัวเลโอริโอนะคะเพราะว่าเออน่าจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรนะ อ่ะก็จะเป็นสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Hunter x Hunter นะคะเป็นมังงะญี่ปุ่นก็ไปหาดูได้นะคะมีหลายซีซั่นมากสนุกมากสนุกมากจริงๆทุกคน อ่านี่ อันนี้อ่าเรามาทำความรู้จักนะคะกับตัวละครที่คาดว่าจะเข้าไทยนะคะอ่าก็จะมีมันเข้าทุกตัวอยู่แล้วอ่ะมี Gon ฟรีกนะคะ Gon อ่ะเป็นพระเอกนะก็ทุกคนเห็นไหม Gon ก็จะมีเปล่งพลังกำหมัดอะไรอย่างงี้นะคะคือเราก็ไม่ได้ดูนานละตัวฮีโร่ที่คิดว่าจะได้เป็นได้ skin Gon ไปนะคะคือหลายคนอะวิเคราะห์ว่าว่าเป็นแรดใช่ไหมเราก็คิดว่าเป็นแรดนะเพราะว่าเราอะไปดูคลิปรีวิว skin เมื่อกี้นะคะที่เปิดให้ดูเมื่อต้นคลิปอะก็จะเป็น Gon แบบ เหมือนถือเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างแล้วก็จะเปล่งพลังออกไปนะคะสำหรับ Gon ตรงนี้นะคะแล้วก็จะได้อาจจะได้เป็นตัวแรดนะคะนี่ก็เป็นการคาดคะเนนะคือก็ไม่ได้มีเพจมายืนยันอะไรจริงๆนะคะยังไงเดี๋ยวก็รอเพจยืนยันอีกทีนะถัดมานะคะเป็นตัว Killua Killua โซดิกนะคะนี่อ่าเป็นนักฆ่าตระกูลนักฆ่านะ ก็ตัวที่คิดว่าอาจจะได้ Killua ไปนะคะอาจจะมีตัวทูเลนนะก็ไม่แน่นะคะอาจจะมีตัวทูเลนหรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนเยอะเพราะว่า skill สายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเยอะอะแล้วก็จะมีตัวคิวเลนอ่ะตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวทอนอ่ะเราคิดว่าอาจจะไม่นะ อาจจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนไม่เกินแต่มันเป็นตัวเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวยังไงก็รอดูนะคะว่าเออมันตัวอะไรจะได้ไปเราก็ลุ้นเหมือนกันนะ อ่ะต่อไปเป็นตัว Kurapika นะคะตัวนี้นะคะใช้โซ่อยู่แล้วเอออาวุธของเขาคือโซ่นะคะยังไงก็ต้องเป็นเอนโซแน่นอนนี่ Kurapika เป็นตัวเอนโซนะคะเราคิดว่ายังไงก็เอนโซเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าเป็นเอนโซเหมือนกันนะคะทุกคน ต่อไปพระเอกของเราไม่ใช่พระเอกหรอกมันคือตัวร้ายเว้ยทุกคนแต่เราชอบมากเป็น Hisoka นะคะอุ้ยแบบหล่อเท่มากหล่อมากชอบมากคือจริงๆอ่ะมันเป็น Hisoka นะคะโดย character ตัวละครเนี่ยจะออกแนวแบบเป็นชุดตัวตลกอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่าโจ๊กเกอร์อาจจะได้ไปแต่แต่เราคิดว่าโจ๊กเกอร์ไม่น่าได้เพราะว่า ROV น่าจะติดสัญญากับทาง ดี ซี มั้งจริงถ้าไม่งั้นโจ๊กเกอร์ก็น่าจะมี skin มาเยอะแล้วและและแหละมั้งโอ้อันนี้ก็เป็นการคาดคะเนนะคะ เราก็เลยคิดว่าตัวที่จะได้เป็น Hisoka เนี่ยอาจจะได้เป็นตัวเพนนะคะ แต่นี่คือเราไม่แน่ใจจริงๆเว้ยเพราะว่าเราพยายามหาตัว ROV ที่มันแบบใกล้เคียงกับบุคลิกของตัว Hisoka แล้วเราก็หาไม่เจอนะคะ หลายคนก็บอกเพนแล้วก็เออคิดว่าอาจจะเพนเหมือนกันนะ ก็มันแล้วแต่นะคะ มันคิดได้หลายแบบเหมือนกันอ่ะต่อไปเป็นตัวที่เลโอนะเลโอเลโอริโอนะคะเออประมาณนี้ คือมันเป็นชุดผู้ชายใส่สูทเฉยๆเว้ยเราคิดว่าอาจจะเป็นตัวเทรนนะคะ เพราะว่าอาจจะได้เป็น skin ใส่สูทเล่นเป็นแท้งอะใช่ปะเบอร์นั่นแหละรอดูนะคะทุกคน คือเราไม่แน่ใจจริงๆนะ เพราะว่ามันเดายากมากเราก็ไม่มั่นใจนะคะอ่ะแล้วเรามาดู feel ราคาคูปองค่ะ คือหนึ่งในนี้มันต้องมี skin ที่แจกฟรีแน่นอน เราให้เดานะคะเป็นตัวเอ่อเพนเอ้ยไม่ใช่เป็นตัวเลโอริโอกับ Gon นะคะ ไม่งั้นก็เอนโซอ่ะเอ้ยไม่งั้นก็ Kurapika อาจจะแจกฟรีนะ แต่ตัว Killua เนี่ยไม่ฟรีอาจจะไม่ฟรีนะ คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการ collab สุดพิเศษนะคะ อาจจะราคาไม่แพงนะอ่ะเรามาพูดถึง Official การแจกฟรีกันอีกรอบนะคะ คือหลักๆอ่ะมันมีสี่ตัวแล้วนะ มี Gon Killua แล้วก็ Hisoka Kurapika ถ้าเข้าสี่ skin นี้ตัวที่แจกฟรีคิดว่าเป็น Gon แน่นอนนะคะเออจบอ่ะจบนะคะ ยังไงก็ Gon พระเอกมันแจกฟรีอยู่ละเออที่เหลืออาจจะซื้อนะ แล้วก็ราคาคูปองนะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยถึงสี่พันห้าร้อย คูปอง คือจริงๆอ่ะทุกคนราคาที่คูปองมันแพงนะ เพราะว่าเออเอฟเฟกอะไรอย่างนี้ได้แหละ เป็นการ collab เราคิดว่ายังไงมันก็ถึง สี่พันห้าร้อย อยู่แล้วนะคะ ด้วยกิจกรรมอะไรต่างๆ ตั้งแต่ทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึอะไรก็ว่าไปนะ คือกิจกรรมมันเยอะมากนะคะ เนี่ย แต่ถ้าถ้าให้พูดถึงราคา หกร้อย เนี่ยอาจจะมาหลุดสัก skin หนึ่งราคาไม่เกินพันนะคะ เพื่อเป็นการสบายกระเป๋านะคะ ขอภาวนาให้ skin นั้นเป็น Hisoka กับ Killua นะคะ แต่เราคิดว่าน่าจะแพงพอประมาณหนึ่งอะอ่านี่ก็เป็นรูป skin ในเกมนะคะ มีคนทำลง TikTok นะคะ แล้วเราก็ไปรวบรวมรูปมาแล้วก็เอามาตัดตรงนี้ให้ดูนะ คือกรมันจะมีร่างใหญ่อะตัวอะไรที่มันเปลี่ยนร่างได้อะหรือจะเป็นปลาหมึกเครสเอ้ยไม่ใช่แน่นอน เอ้ยเป็นเรื่อยแล้วนะคะ เนี่ย Kurapika ไงก็เอนโซแล้วก็ Killua อาจจะเป็นคิวเลนก็ได้ ก็ไม่รู้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับการ collab สุดพิเศษครั้งนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นรูป skin ในเกมโดยการเราคิดว่าเป็นตัวคิวเลนนะ คือเราทำการรูปนี้นะคะ เป็นรูปภาพตัดต่อนะคะ โดยเราทำการตัดเองนะทุกคน เรามันเอกออกแบบ Photoshop อยู่แล้วนะคะ นี่เราทำการตัดเองนะ ใครก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ แต่คือใส่ให้เครดิตด้วยนะเนี่ย เราก็ใส่ลายน้ำไปละอันใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ กับเนี่ย อันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะ สมมติว่าถ้ามาเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบยังไง เออ ประมาณนี้นะคะ เป็น feel นี้อ่าก็จบแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คือเรานั่งทำ PowerPoint สรุปเนี่ยสามวันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าง เออ ถ้าว่างก็คงวันเดียวเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับ PowerPoint อะไรต่างๆเนี่ยไว้จะมาอัปเดตให้นะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน PowerPoint อันนี้แหละ ก็จะได้รับชมกันนะคะ แบบง่ายๆอ่ะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรกันบ้าง ตัวไหนแจกฟรีนะคะ มันมันยังไงมันก็ต้องแจกอยู่แล้วนะคะ อ่ะก็กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย